ร้านนาตาลีปิดหรือยัง นายรู้ไหมว่าร้านนาตาลีเขาปิดหรือยังฮะ ปิดหรือยัง บอกฉันมาว่าปิดหรือยัง นายรู้ไหม ฮะบอกปิดหรือยัง บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ฉันได้ข่าวว่าตำรวจลงพื้นที่ปิดแล้วจริงเหรอ ตำรวจลงปิดแล้วเหรอร้านนาตาลีของฉัน ฉันมีเบอร์ที่ฉันชอบอยู่ที่นั่นด้วย เหรอเบอร์อะไรเหรอ บอกฉันมาได้นะ น้อง ฉันมีเบอร์สวยๆน้องเบอร์11ฮะ น้องเบอร์11เหรอ นายทำอะไรของนายทำไม น้องเบอร์11ก็ออกจะขาวสวยหมวยเอง ไม่จริง นายไม่ต้องเชื่อ ทำไมน้องเบอร์11ก็มีอะไร บอกฉันมา <laughs> นายไม่เข้าใจหรอก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ อ้าวมันมีอะไร นายไม่เข้าใจเหรอว่าน้องเบอร์10อ่ะ เร็ว บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ น้องเบอร์11เขาทำอะไร เขามีอะไร บอกฉันมา เดี๋ยวนี้ น้องเบอร์11เขามีอะไร บอกฉันมา น้องเบอร์11เขาเป็นกระเทย ฮะ กระเทยเหรอ ใช่ นายเอากระเทย นายอัดตัวดำ ไม่จริง ใช่ นายอัดตัวดำ นายมันอัดตัวดำ นายมันสายเหลือง ไม่เชื่อ นายอาจตัวดำ นายอาจตัวดำ นายต้องเชื่อ ก็ไม่เชื่อ นายอาจตัวดำ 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 ไม่จริง ไม่จริง ฉันทำอะไรลงไปวันนั้นฉันแค่เมา แล้วก็หลับไป ฉันไม่จริงว่าฉันทำอะไรลงไป กูทำอะไรของกูลงไป กูอัดถั่วดำเหรอ ไม่จริง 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 ไม่จริง
You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we